กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที ฟุตบอลวาไรตี้ ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ Official เรียบร้อยแล้วนะครับ เชลซีครับประกาศแต่งตั้งแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับ เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวนะครับ คุมทีมเชลซีจนจบฤดูกาลนี้ อเล็กซานดรา มิโตวิชนะครับ ถูกแบน แปด นัดนะครับ จากใบแดงในเกมที่เจอกับแมนยูในศึก เอฟ เอ ครับ ลิเวอร์พูลครับโดนตั้งข้อหานะครับ โดยทาง เอฟ เอ นะครับ มองว่าเหตุการณ์ที่นักเตะไปลุมกดดันผู้ตัดสินในช่วงเวลาที่ สามสิบสี่ ของเกมดังกล่าวนั้นนะครับ เข้าข่ายความประพฤติไม่เหมาะสม สโมสรมีเวลาถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับ เพื่อมาตอบสนองกับข้อหาดังกล่าว เตียโก้ คันทาร่านะครับ กลับมาลงซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ หลังจากเจ็บไปตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ เช่นเดียวกับคริสเตียน อีริกเซนนะครับ กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ เอฟ เอ นะครับ มองว่านะครับ การลุมประท้วงผู้ตัดสินของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เข้าข่ายทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ สโมสรควบคุมไม่อยู่ จึงมีบทลงโทษด้วยการปรับเงิน แชมป์โลกขึ้นที่หนึ่ง ranking เรียบร้อยแล้วนะครับ คาริมเบนเซม่านะครับกลายเป็นผู้เล่นเรอัลมาดริดนะครับคนแรกที่ซัดแฮตทริกได้ในศึกเอลกลาซิโกนับตั้งแต่อีวานซาโมราโน่นะครับเคยทำไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และก็เป็นคนแรกนะครับที่กดแฮตทริกใส่บาร์เซโลนาได้ที่คัมป์นูได้ต่อจากฟาเรนปุสกัสนะครับที่ทำไว้ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เกมลีกนัดล่าสุดที่ถล่มเรียบายาโดลิด หกประตูต่อศูนย์นะครับเจ้าตัวก็ทำแฮตทริกได้นะครับมาวันนี้ก็ทำแฮตทริกได้อีกครั้งเกมลีกล่าสุดนะครับที่ถล่มเรียบายาโดลิดมา หกประตูต่อศูนย์นะครับเจ้าตัวก็ทำแฮตทริกได้ในนัดนั้นนะครับ ยิงเท่ากับเวนรูนี่นะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน มาคัสแรดฟอร์ดนะครับยิงประตูที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับในฤดูกาลนะครับ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ สิบเก้า ประตู และนี่คือตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ